นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัส สะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัส สะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉา มิ อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธเวชชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันติติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยติทางจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชริกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสา ติ พาหุงสหัสสมภินิมิตสาวุทันตังคลีเมขรังอุทิตโคลสเสนมารังทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิมาราติเรกมภิโยชิตสาภลาติงโกรัมปนาลวกมาคมตาทยาคังขันติสุทันตวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินาลาคิริงขจวรังอติมัตตภูตังทาวาคิจากกมสนีวสุธารุนันตังเมตัมปุเสกวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิอุคิตขากมติหาทสุธารุนันตังทาวันติโยชนะปะทังคุลิมาลวันตังอิทธิพิสังกตมโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิกัตวานกาตมุทรังอิวคาภินิยาจินจายทุตวจนังชนกายมาเจสันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิสัจจังวิหายมติสัจจกวาทเกตุงวาตาภิโรปิตมนังอติอันทภูตังปัญญาปฏิปัจจริโตชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินันโทปนันทภุชกังวิพุทังมหิติงปุตเตนะเถระภุชเกนะธรรมาปยันโตอิตุปเทสวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิทุกขาอธิติภุชเก นะสุทาทหาทังพระมังวิสุทธิชุติเมธิภกาพิธานังญาณาคเทนวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิเอตาปิพุทธชยมังคลาอัตถคาทายโยวาจโนทินาทิเนสรเตมตันติหิตวานเนกวิวิธานิจุปัตตวานิโมขังสุขังอธิคมายนโรสปัญโย มหากาลุนิโกนาโถหิตายสัพพปานินางปุเรตวาปารมีสัพพะปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวาเจนะโหตุเตชยมังคลังชยันโตโพธิยามุเลสักยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโปคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปะโตปโมตติสุนาคาตังสุมังคลังสุปาภาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุเยทังพระมจาริสุปทาขินังกายกรรมังวาจากรรมังปทาขินังปทาขินังมโนกรรมังปณิทิเตปทาขินาปทาขินานิกตวานลพันตาเทปทาขิเน
ภวตุ
สัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเต